สวัสดีครับวันนี้เราก็มารีวิวรถคันนี้พี่เป็นตัว MG HS เครื่อง 1.5X นะครับ ถ้าคันนี้ไปออกใหม่ป้ายแดงนี่ก็อยู่ที่ประมาณล้านเอ็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เกือบล้านสองเนาะอ่ะแต่ว่ามาวันนี้พี่ลดเลยเหลือแค่ 500,000กว่าบาท โอ้โหลดไปประมาณ 50กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่ แล้วถ้าพี่มีแบงค์10อีกนะนำมาเป็นส่วนลดได้อีก 100,000นะครับ คันนี้เหลือ 400,000กว่าบาทเท่านั้น ลดเยอะมากพี่ ลดเกินครึ่งอ่ะคันนี้ แต่ว่าออปชันนี่โคตรแน่นนะ และคันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7-8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถ SUV ไซส์ใหญ่ออปชันแน่นๆพี่ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยแล้ว เดี๋ยวผมมาพาดูนะครับว่าคันนี้นี่ให้อะไรกันมาบ้างนะ ก็สภาพรถนี่แบบสวยๆเลยครับ กระจังหน้าเขาก็มาพร้อมสีดำขอบโครเมียมครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวหนังสือสติกเกอร์สวยๆครับมาพร้อมโลโก้ MG คันนี้มีกล้องมองรอบคันด้วยนะ กล้องตรงจุดด้านหน้าก็จะอยู่ตรงใต้โลโก้นะครับ ส่วนไฟหน้าครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ ไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยตัวรถนี่สีดำสวยๆ แบบนี้เลยรอยขนแมวแทบไม่มี น้อยมากโหหรือจะบอกว่าไม่มีเลยก็ได้ถ้ามองเผินๆนะครับ ส่วนตัวล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานนะ ก็สภาพสวยๆกริบๆครับผม ส่วนตรงกระจกก็มีไฟเลี้ยวติดกระจกแบบ LED ให้นะ นี่กล้อง LaneWatch ทางขวานะครับ คันนี้มีคิ้วกันสาดให้สวยงามมาตรงรุ่น <coughs> ส่วนกุญแจเป็น smart keyless เรียบร้อยครับแบบปุ่มกดนะสำหรับคนที่ขี้ลืมกุญแจก็พกติดตัวไว้ได้ตลอดเวลาเลยพี่ไม่ต้องเอาออกไปไหน ข้างในนี่ตกแต่งได้สวยงามมากครับ แบบโอ้โหดูดิมีไฟแบบส่องสว่างตรงนี้กระพริบกระพริบนะออปชันนี่หลักล้านอยู่แล้วพี่เพราะว่ารถราคาหลักล้านแต่เราขายหลักแสนครับและคันนี้มาพร้อมเบาะหนังสีแดงนะ คันนี้ก็สามารถปรับกระจกแบบไฟฟ้ารอบทิศทางเลยนี่นี่นี่กดปุ่มแล้วก็ยกยกยก คันนี้ก็มีpush start ให้เรียบร้อย paddle shift มี นี่แล้วก็โหมดอันนี้เท่ดีนะพี่ปุ่มอันนี้แปลกๆดี ปกติไม่ค่อยมีรถรุ่นไหนใส่ตรงนี้กันเนาะคันนี้ก็ใส่ให้พี่เป็นโหมด super sport นะครับเพิ่มความเร็วความแรงสำหรับคนใช้รถชอบขับรถเร็วก็แต่ก็ไม่แนะนำให้ขับเร็วมากนะครับ ก็มีไว้เอาไว้ตอนแซงพี่ก็จะได้แซงง่ายขึ้นรถไม่อืดนะครับ ปรับเบาะแบบไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวเบาะหนังนี่เป็นสี two-tone นี่แล้วแบบดีไซน์อย่างกับรถแข่งพี่โอ้ยเท่นะ ไม่ใช่แบบเบาะทั่วๆไปนะ การดีไซน์เขานี่มีเอกลักษณ์นะเดินด้วยด้ายสีแดงครับ และดูที่หน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลผสมเรือนไมล์นะ ก็ยังมีคงความเอกลักษณ์ของเรือนไมล์ไว้ แต่ก็เพิ่มดิจิตอลเพิ่มขึ้นมาทำให้รถดูทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับ นี่อันนี้ถ้าเปิดค้างทิ้งไว้ไฟก็จะดับแบบนี้ แต่ถ้าเปิดประตูมาใหม่ๆ มันก็จะติดนะ ตัวนี้ก็มีกระจกให้พี่ สวยๆเลย หน้าจอ touch screen มีให้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า ตรงกลางวางแก้วน้ำได้อีก 2 จุดนะพี่ ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้ จะมีช่องเสียบ USB ให้นะ ไว้ชาร์จแบตครับผม นี่สวยๆคือตรงนี้ไม่มีแนวเก็บแว่นกันแดดให้ไว้พี่ก็เก็บใส่ตรงนี้แทนก็ได้ ช่องเก็บของก็ใหญ่นะครับมีซันรูฟให้สภาพสวยๆภายในก็อาจจะมืดนิดนึงพอดีช่วงนี้ฝนตกฟ้าฝนไม่เป็นใจแสงไม่เป็นใจต่อการถ่ายคลิปเท่าไหร่ นะ เปิดออกมาด้านหลังนะครับก็ด้านหลังก็มีไฟให้เหมือนกันนี่เห็นประตูสวยงามเข้าไป ตรงนี้มีที่พักแขนให้ก็ดึงออกมาได้นะเนี่ย ล็อกส่งมา จึ๊บ เงียบ จะ เนี่ยนี่ดึงออกมานะพี่ล็อกทรงนะครับวางแขนได้สบายโอ้โหและดีไซน์นี่แบบยังมีการดีไซน์ซ่อนอยู่นะครับกดปุ๊บอย่างนี้วางแก้วน้ำได้อีก2จุดพี่ก็สวยงามครับนี่ ปกติถ้าเป็นช่องเลยมันอาจจะไม่สวยนะคราวนี้ต้องกดก่อนนี่เท่นะ นี่ก็กดได้นี่เก็บของได้อีกพี่ เอาไปเก็บนู่นเก็บนี่ครับโทรศัพท์ก็พอวางได้แล้วพี่ถ้าเครื่องไม่ใหญ่มาก สวยๆเลย เป็นหนังอีกโอ้โหวัสดุดีนะครับมาลองสัมผัสกันได้ ตรงด้านหลังก็มีไฟส่องสว่างให้ตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวมืด นี่ตรงนี้ก็เปิดออกได้อย่างนี้ ดูหรูนะปกติมันจะเป็นผ้าเงื้องๆนะพี่อันนี้ก็เป็นพลาสติกเลยสามารถงะมาอย่างนี้ได้ดูดีไซน์โอเคนะแอร์หลังมีให้2จุดครับ2ช่อง สวยงาม ชึบชึบชึบ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้างครับตัวนี้ก็เป็นตัว iSmart เรียบร้อยนะแต่ฝาท้ายก็เปิดแบบไฟฟ้าแล้วนะคันนี้กดแล้วเปิดเองได้เลย นี่สวยงามครับผมโอ้โห smooth มากด้านหลังก็พื้นที่การเก็บของเยอะมากนะอันนี้ถ้ามันเกะกะก็ออกได้พี่ ถ้าพี่ไม่ชอบเนาะ ว่ามันก็ จะทำให้แบบ ติดด้านบนนิดนึงนะแต่ถ้าปิดไว้อย่างงี้บางทีแบบเราให้คนอื่นนั่งรถไปด้วยนะพี่เผื่อเราเก็บของอะไรที่มันเป็นของส่วนตัวก็ปิดไว้ทำให้มองไม่เห็นนะด้านล่างก็กิ๊ก นี่ ช่องเก็บอะไรอุปกรณ์อะไรสำรองนะพี่อยากเก็บอะไรก็เก็บได้มีช่องให้เยอะแยะพื้นที่การเก็บของเยอะตอนปิดประตูก็แค่กดปุ่มนี้ โอเค นี่ค่อยๆปิดไปเองนะไม่ต้องใช้แรงเยอะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะ ด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์หลังนะครับกล้องมองหลังก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับใต้โลโก้นะ เซ็นเซอร์หลังมีกล้องมีก็ถอยไปไม่ต้องกลัวชนพี่คันนี้ ระบบออปชั่นช่วยขับเยอะกล้องมองรอบคันเนี่ยพี่นะตรงนี้ก็มี ก็คือรถคันใหญ่อะพี่แต่ว่า รถคันใหญ่แต่มีกล้องมองรอบคันก็ช่วยได้เยอะนะพี่ไม่ต้องกลัวชนเลยมุมอับสายตาเราแก้ให้หมดด้วยกล้องมองรอบคันแล้วก็ตรงนี้มีปรับเบาะไฟฟ้าพี่โอ้เป็นแบบปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งครับผม แอร์แบ็กตรงนี้มีให้นะ มีเนี่ยรถสมัยนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว ด้านช่องเก็บเอกสารก็ใหญ่มาก <coughs> โอ้ย ใหญ่มากจนไอเลยพี่ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับใคร สุขภาพร่างกายไม่ดีก็ดูแลรักษากันด้วยนะเดี๋ยวเป็นไข้แบบผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในพี่แล้วเดี๋ยวพาไปดูไฮไลท์ห้องเครื่องนิดนึงครับ ห้องเครื่องมันเปิดตรงไหนไหมตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันที่ เงียบเงียบ ไฮไลท์ที่ห้องเครื่องกัน เจือ นี่ครับห้องเครื่องก็กดตรงนี้พี่งับเบาๆพอ แล้วเดี๋ยวใช้เวลาเปิดสักครู่พี่เดี๋ยวพักคลิปแป๊บหนึ่ง เรามาดูห้องเครื่องนะครับฝากระโปรงก็เปิดไม่ยากนะครับมีโช้คช่วยพี่ไม่ต้องใช้แรงเยอะเลยก็แค่กดมันก็เด้งขึ้นได้เองเลยนะครับคันนี้ก็รับประกันโครงสร้างเดิมแน่นอนนะนี่น็อตไม่มีรอยขันนะครับคันนี้ก็สภาพห้องเครื่องใหม่ๆเลยเป็นเครื่อง 1.5 นะครับก็แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราเช็คให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายให้หมดนะครับขับออกไปก็คือนับศูนย์ใหม่เดี๋ยวพี่ไม่ต้องกลัวได้ของเก่าออกไปนะพวกกรองอากาศอะไรงี้เช็คให้หมดพี่สำหรับใครที่มาซื้อรถร้านเรานะแล้วร้านเรามีรับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกอใหม่แน่นอนนะพี่ถ้ามีนำรถมาคืนพร้อมหลักฐานนะพี่รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ ก็ให้รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันพี่เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในห้องเครื่องก่อนจากไปแล้วนะครับนี่ เดิมๆนะครับน็อตนี่มาร์กเดิมอยู่ครบ งานที่นี่ถ้าใครดูรถไม่เป็นพี่ไม่ต้องเสียเวลาจ้างช่างมาเลย ถ้ามาแล้วดูไม่ถูกใจก็เสียค่าจ้างช่างฟรีนะพี่มาที่นี่เรารับประกันให้แล้วพี่ก็ไม่ต้องกังวลได้เลยนะรับออกไปสบายใจได้ตรงแผงกันความร้อนนี่ก็แบบใหม่ๆยิบๆเลยนะ รอยยุ่ยรอยย่นไม่มีครับตึงๆทั้งนั้นพี่คราบเขม่าอะไรยังไม่มีเลยใช้งานน้อยมากก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้สภาพถือว่าโอเคเลยนะนี่ให้ดูมุมหลายๆมุมครับตัวนี้ก็เป็นรถปี 2020 นะพี่ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นเองผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7-8 พันนะพี่ถ้าไปออกใหม่เป็นล้านวันนี้ลดไปเลยประมาณ 60% นะครับสำหรับใครที่ชอบรถสวยๆแบบนี้ในราคาประหยัดนะพี่เดี๋ยวแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมาเลยที่ @123B นะครับหรืออยากมาดูตัวจริงที่ร้านนะพี่ร้านอยู่ขอนแก่นมาไม่ถูกก็ทักมาพี่เดี๋ยวส่ง location ไปให้ครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ